สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบายboopaya วันจะดูดวงกับผู้เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนมกราคม 2568 นี้นะครับเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณเดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านด้วยนะครับในปี 2568 นี้ครับทีนี้เรามาดูกันว่าเขาคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกของเขาคนนั้น Seven of Will นะครับ Queen of Will Three of Will The Moon แล้วก็เป็นไพ่ Ten of Swords นะครับโอเคไพ่ถูกเปิดครบแล้วแถวบนนะครับที่เรามาดูกันเนี่ยไพ่ค่อนข้างดูมีพลังงานของอารมณ์ความรู้สึกของเขาค่อนข้างที่จะดูมีปัญหาค้างคาใจกับในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อตัวคุณเองถึงแม้ความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณเองกับเขาอาจจะยังพอที่จะยังมีอนาคตร่วมกันแต่เกิดไพ่10ดาบเกิดขึ้นแสดงว่าความรักความสัมพันธ์ในสำหรับบางคนเขาอาจจะเลือกที่จะไม่อยู่ต่อกับในเรื่องของความสัมพันธ์แต่บางคนอาจจะแค่ ต้องการเคลียร์หรือคัดจบปัญหาเพื่อที่จะไปต่อกับในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้มันมีอยู่2ทางเลือกนะครับคือไพ่เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เลือกทางในแบบ 100% แต่มันอาจจะมีลักษณะของการที่แนะแนวทางว่ามันเป็นการตัดสินใจแล้วกันมันอยู่ในช่วงรอยต่อของการตัดสินใจแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการคิดการทบทวนสิ่งต่างๆร่วมกันอีกสักนิดหนึ่งก็น่าจะดีนะเท่าที่ดูนะครับมี Tree of View เนาะใครที่ให้โอกาสจะไปต่อก็คือเคลียร์ความสัมพันธ์ได้แต่ใครที่ไม่ได้รับโอกาสก็จะเป็นคนที่อาจจะต้องกลับไปรักษาแผลใจหรืออาจจะต้องแบบไปดูสถานการณ์แต่ถามว่าโอกาสของการเลิกลามันสูงไหมยังไม่สูง โอกาสของการเลิกลาผมมองว่ามันเป็นสัก30 70นะครับเพราะว่า30คือเลิก แต่อีก70ยังไม่เลิกนะครับเพราะอะไรเพราะมันยังมีไพ่ The Moon อยู่ The Moon เนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของการที่เขาอาจจะยังมีความรู้สึกที่ยังตกวิตกกังวลกับความรู้สึกที่อาจจะยังไม่ค่อยแบบเสถียรกับในเรื่องของความรู้สึกเท่าไหร่นะครับแต่ที่บอกว่าทำไมมันมีโอกาสของการที่จะจบและเลิกลากันได้อยู่เพราะอย่างนี้ครับดาวอังคารเนี่ยกำลังจะโคจรมาทับกับลัคนาสิงห์แต่ตามจริงอาจจะยังไม่เข้าหรอกเพราะดาวอังคารถอยอยู่นะครับแต่ส่งกระแสสัมพันธ์ไปถึงดาวเสาร์นะ ก็เลยทำให้อาจจะมีลักษณะของการ มีปัญหาในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของอารมณ์สิ่งต่างๆแล้วทำให้เกิดความรู้สึกที่อาจจะแบบอยากยุติอยากพออยากจบอะไรประมาณนี้มันทุกข์ในเรื่องของความรู้สึกยึดติดในเรื่องของปัญหา The Moon เนี่ยคือความรู้สึกในเรื่องของการคิดลบนะครับไม่ใช่คิดบวกด้วยคิดลบเพราะมันเป็นตามหลักในเรื่องของสัญชาตญาณในการโปรเทคตัวเองอะไรของเนี่ยของเขาอะนะครับแต่ถามว่าเขารู้สึกยังรักคุณไหมจริงๆเขาก็ยังรู้สึกยังดียังรักยังมีความรู้สึกดีๆกับตัวคุณอยู่นะครับเขาอาจจะยังคงต้องการโอกาสอยู่นะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์เหมือนเขายังรอคุณอยู่ หรือคุณอาจจะรอเขาอยู่ก็ได้นะครับ Seven of Wheel หรือ Seven of Pentacles นั่นเองแปลว่าเขาอาจจะยังรอคุณหรือคุณยังรอเขาอยู่นะครับประมาณนั้นอาจจะต้องให้เวลานิดนึงแหละกับการที่จะต้องปรับและการเคลียร์ตอนนี้พลังงานของการที่จะเดินไปต่อมันค่อนข้างที่จะดู ไร้เรี่ยวแรงนิดนึงแล้วกันเพราะมันเต็มไปด้วยพลังงานของสิ่งที่อาจจะเป็น toxic relation ในความรักความสัมพันธ์ที่เป็น toxic ต่างๆอาจจะยังคงไม่เป็นไปในทาง แบบบวกสักเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับเท่าที่ดูเนาะแต่มันก็ยังมีความหวังตรงมีราชินีถือเหรียญก็คืออาจจะต้องพยายามรอดูสถานการณ์แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปราชินีถือเหรียญคือคนที่ซื่อสัตย์จริงใจ แล้วก็ดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรใช้ความอดทนในการที่จะรอทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าไพ่อยากจะให้น้ำหนักชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เขาคิดยังไงกันต่อ ขอไพ่เพิ่มเติมชี้แนะด้วยนะครับ ไพ่แถวล่างใบแรกได้เป็นอ้าว6ถ้วยโอเคครับ Lover เขายังรักคุณอยู่แหละเท่าที่ดู แล้วก็ Knight ถือเหรียญ7ดาบ Hangman อิทธิพลใต้สำรับ10ไม้พลังงานของการแบกรับของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะเนาะ เท่าที่ดูนะกากระอ่วนอยู่พอสมควรแหละนะช้ำเลือดช้ำหนองอยู่พอสมควรนะครับทางไม่ต่างจากตัวคุณหรอกเพราะคุณตอนนี้ได้ดาวเสาร์เนี่ยโคจรเล็งลัคนานะครับเดี๋ยวดาวศุกร์จะโคจรเข้ามาทับดาวเสาร์ด้วยอยู่ในเรือนปัตตนิเรือนคู่ครองโดยตรงเลยนะเล็งกระแสสัมพันธ์ถึงชาวราศีสิงห์โดนแอคแท็กเต็มๆนะครับทำให้ชาวราศีสิงห์อาจจะดูสะบักสะบอมไปเลยกับในเรื่องของความรู้สึกนะครับศุกร์กับเสาร์เนี่ยในทางโหราศาสตร์ไทยเรียกว่าคู่ศัตรูนะครับมันเป็นปัญหานะมันเป็นอะไรที่ดูขัดแย้งกันในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วดันมาเกิดในภพเรือนที่7ของลัคนาคือเรือนแห่งความรักพอดีมันเลยทำให้ความ รักความสัมพันธ์ของเราที่มีอยู่สั่นคลอนนะครับใช้คำว่าสั่นคลอนอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าจบแต่ใช้คำว่าสั่นคลอนแต่ไอ้ที่จะจบเพราะดาว อังคารอยู่ในภพวินาศนะครับ มีกระแสสัมพันธ์ได้เกณฑ์กับดาวเสาร์นะครับอังคารถึงเสาร์เนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นวิบัติในเรื่องของ ความสัมพันธ์แล้วมันอยู่ในเรือนคู่มันจึงทำให้ตัวคุณอะค่อนข้างที่อาจจะต้องจบ ในเรื่องของปัญหาหรือต้อง ให้เวลากับมันมากๆหน่อยกับในเรื่องของความสัมพันธ์ผมบอกไว้เลยนะครับว่ามี2ราศีถ้าจะให้เรียง3ราศีที่แย่ที่สุดของความสัมพันธ์ถ้าเป็นในช่วงของปี 2567 ราศีแรกคือราศีสิงห์ ราศีที่2คือ ลัคนาสิงห์ อันดับ1เลยนะครับที่ ดูแย่ที่สุดแต่อันนี้อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับ แล้วก็ราศีกันลัคนากันนะครับเป็นอันดับ2อันดับ3ผมให้ราศีตุลครับเรียงกันเลยสิงห์กันตุลเป็นราศีที่ติดกันด้วยและเป็นราศีที่แย่ในลักษณะของความรักความสัมพันธ์ถึงแม้ราศีเมษจะโดนดาวศุกร์กับดาวเสาร์แต่มันเป็นแค่ชั่วครั้งชั่วคราวแต่ในลักษณะของชาวกันแล้วก็ชาว สิงห์เนี่ยโดน ดาวสิงห์จะโดนเสาเล็งแต่ว่า กันจะโดนราหูเล็ง นะครับแต่ดาวคู่ของชาวกันไปอยู่ในภพสุภะอันนี้ยังดีกว่าแต่ของชาวราศีสิงห์ดาวคู่ตกมรณะด้วยนะครับเลยพินทุบาท2รอบเลยทำให้ปัญหาต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมาถึงนะจุดเปลี่ยนนะครับนะจุดเปลี่ยนแต่ เปลี่ยนในครั้งนี้มันกลับมีภาคพิสดารเกิดขึ้นเพราะไพ่บอกว่า6ถ้วย เอาไงดีล่ะทีนี้นะครับจบไปแล้วก็อยากกลับมาอีกรอบ แปลว่าเขาก็อาจจะยังทำใจไม่ได้หรือเปล่าหรือยังมีความรู้สึกที่ยังรักอยู่หรือเปล่าอาจจะเป็นเพราะว่า ดาวที่ เขาเรียกว่าดาวคู่ของคุณแล้วกันยังโคจรไปในทิศทางที่ดีอยู่นะครับยังไปอยู่ในตำแหน่งของ ราศีธนูนะครับอยู่ในราศีธนูก็อาจจะยังเป็นอะไรที่ยังพอที่จะช่วยแบ่งเบาตรงนั้นได้หรือเปล่าสิงห์ กันตุลพิจิกอยู่ในภพที่4นะครับอยู่ในภพที่4ของลัคนานะดาวประจำตัวดาวประจำตัวอยู่ในภพที่4ของลัคนาก็ยังถือว่าเป็นความเข้มแข็งในลักษณะของการที่เรายังมีสิ่งดีๆที่อาจจะยังแบบมีกำลังใจที่อยากจะ ฟื้นฟูทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาอีกครั้งหนึ่งโอเคนะครับเนาะแล้วก็ยังมีความรู้สึกกับความรักความสัมพันธ์ที่ยังมีความชื่นมื่นกันนะถ้าเรามีความรู้สึกที่ยังมีแรงปรารถนาที่จะไปต่อนะครับถ้าเรายังเปิดโอกาสนะให้โอกาสของกันและกันเชื่อว่าความรักความสัมพันธ์จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันอาจจะไม่หวือหวาแต่ในท้ายที่สุดมันก็จะไปต่อกับในเรื่องของความรู้สึกที่ดีได้นะครับประมาณนี้เพราะว่าตอนนี้ อะไรก็มารุมมาตุ้มนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าดูในทางโหราศาสตร์ไทยนี่ปวดหัวเลย นะครับขนาดดูไพ่ยังปวดหัวขนาดนี้เลยแต่มันยังพอมีไพ่ที่ดีคือไพ่6ถ้วยกับไพ่ Lover คุณอาจจะได้รับการ treat การปฏิบัติในทิศทางที่ดีคุณอาจจะมีเสน่ห์ในการดึงดูดนะครับที่ดีขึ้นอาจจะเป็นเพราะดาวพฤหัสบดีอีกหนึ่งดวงหรือเปล่าที่โคจรอยู่ในภพกัมมะอยู่ในเรือนเกณฑ์ของลัคนาเป็นตำแหน่งกลางฟ้านะครับการคิดการทำการบริหารการจัดการร่วมกับดาวมฤตยูการพลิกผันการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์เพื่อให้เกิดความรู้สึกในสิ่งที่ดีนะครับเกิดขึ้นอาจจะเป็นการเคลียร์กันเนาะจบและเคลียร์กันได้มันก็อาจจะทำให้ปัญหานั้นหมดไปนะครับอะไรที่แบกรับอยู่เนี่ยเขาก็น่าจะค่อนข้างดูสบายตัวเริ่มรู้สึกโอเคขึ้นหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเพราะอย่างที่บอกไปว่า10ดาบมาอะไรที่ไม่ชัดเจนอะไรที่อึดอัดใจอะไรที่มีความรู้สึกที่เขากับเรายังมีประเด็นกับในเรื่องของความสัมพันธ์ทับซ้อนความสัมพันธ์ที่อาจจะมี ความคลุมเครือใดๆหรืออะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่คิดมากนะครับหรือความระแวงต่อกันเนี่ยนะ The Moon มันก็อาจจะค่อยๆเคลียร์กันจบไปข้อดีของ10ดาบคือการเคลียร์คัดจบกันเนาะประมาณนี้มันก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาเพราะว่ามีอะไรที่มันดูค้างคาก็จะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น ทีเนี้ย Seven of Wheel เนี่ยก็ต้องรอเวลาอีกสักหน่อยหนึ่งหว่านพืชก็ต้องการผลแต่ผลนั้นมันจะมาได้ก็ต่อเมื่อมันต้องใช้เวลามันต้องใช้ความอดทนความพยายามWheel of ราชินีนะครับคือ Queen of Wheel มันก็คือหมายถึงว่าตัวเรากับ คู่เนี่ยก็ต้องมีความหนักแน่นความมั่นใจความซื่อตรงต่อกันและกันนะครับแล้วก็มีการที่จะรอคอยในเรื่องของความชัดเจนการมีความอารมณ์อร่วยการให้เหตุให้ผลการให้มี การพิเคราะห์พิจารณาในการที่จะดูสถานการณ์ กับในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็ดูสถานการณ์แล้วเราก็คงจะต้องพยายามคิดพิเคราะห์ไตร่ตรองใช้สติมากๆอย่างที่บอกว่าดาวพฤหัสบดีกลางฟ้าเนี่ยช่วยในเรื่องของสติความคิดของเราได้ดีนะครับฉุดรั้งทุกสิ่งทุกอย่างได้เพราะว่าบุญกรรมของเราเนี่ยอยู่ในภพกลางฟ้าภพที่10ของลัคนาแล้วดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรเป็น10กับลัคนาเนี่ยแปลว่าเราจะอยู่รอดปลอดภัยได้ด้วยดาวพฤหัสบดีนี่แหละที่คอยคุ้มครองป้องกันภัย ดาวพฤหัสบดีเนี่ยหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่หมายถึงสติปัญญาหมายถึงความคิดการรู้แจ้งการรู้ตื่นนะครับการขยับขยายมันไปอยู่ในเรือนของกัมมะมันเลยทำให้ทุกอย่างเนี่ยถูกครอบด้วยดาวพฤหัสบดีที่มีอิทธิพลนะครับแล้วตอนนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ดีถึงแม้จะถอยหลังแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็คงต้องใช้เวลาเพราะราชินีถือเหรียญเนี่ยยังไงก็ไม่ กับ 7 เหรียญเนี่ยยังไงก็ต้องช้านิดนึงแต่ช้าแต่ชัวร์ก็โอเคไม่เป็นไรสะสางเข้าใจคุยกันนะครับแล้วก็ปรับความสัมพันธ์กันไปอะไรไม่ชัดเจนอะไรที่มันดูอึดอัดใจอะไรที่มันมีความซับซ้อนในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของการซ่อนเงื่อนก็อย่าใช้อารมณ์จนเกินไปค่อยๆคิดค่อยๆทำนะครับ The Moon อย่างที่บอกไปว่าบางครั้งอ่ะเป็นสัญชาตญาณมันบางทีมันอาจจะไม่จริงนะครับมันอาจจะต้องเป็นแบบสิ่งที่เราต้องปรับมุมมองปรับความคิดใหม่ปรับ mindset ใหม่อาจจะทำให้ทุกอย่างจบและเริ่มต้นใหม่ในทิศทางที่ดีขึ้นทำให้ความสัมพันธ์ของชาวสิงห์นั้นยังประคับประคองไปในทิศทางที่ดีอาจจะยังไม่ได้แย่ที่สุดเพราะยังมีไพ่ของการกลับมายังมีไพ่ของการที่ยังมีเสน่ห์ดึงดูดใจได้รับการทวีตการปฏิบัติในทิศทางที่ดีแบบนี้อยู่นะครับ ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะไม่ได้ตรงทุกบุคคลอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลนะครับแต่ว่าเอาไปปรับประยุกต์ใช้กับชีวิตของคุณได้เลยเนาะก็ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านโดยรวมนะครับอย่าเหมาว่าเป็นดวงของคุณคนเดียวแต่ถ้าต้องการติดต่อดูดวงแบบส่วนตัวแม่นยำกว่านี้ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นแอดไลน์ได้ที่ boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ